เรื่องของสาธารณสุขนะครับ เรื่องของพยาบาล เรื่องของทีมแพทย์พยาบาลที่กระทรวงสาธารณสุขนั้นส่งไป ช่วยอำนวยความสะดวกช่วยดูแลฮุจญาตนะครับ ในส่วนนี้ ซึ่งทางคุณมูฮัมหมัดอาลีก็อยู่ในพื้นที่ครับ อยู่ที่มักกะห์แล้วก็ทำรายงานชิ้นนี้เข้ามา แล้วก็พร้อมที่จะคุยกับเราแล้วในขณะนี้ครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ
อัสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผม
ครับผม ครับพี่ดิษฐ์เชิญเลยครับ
ครับ ครับวันนี้เราจะขอเราจะขออนุญาตเอ่อ รายงานเกี่ยวกับเรื่องของหน่วยหน่วยพยาบาลไทยนะครับณนครมักกะนะครับผมซึ่งหน่วยพยาบาลไทยนี้นะครับสังกัดอยู่กับกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยที่เอ่ออาคารจะเป็นอาคารประมาณสี่ชั้นนะครับอยู่ใจกลางย่านพักอาศัยของพี่น้องพุทธชาวไทยเลยครับจะห่างไม่ไกลจากสำนักงานผู้แทนฮัจญ์ไทยเท่าไหร่นักนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างมีความสะดวกสบายมากสำหรับพุทธญาติในการที่ใช้บริการนะครับผมสำหรับในปีนี้นะครับหัวหน้าหน่วยพยาบาลไทยนะครับได้แก่นายแพทย์สุรสิทธิ์ปานมณีนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่มีไว้คอยบริการเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าท่านนะครับในในจำนวนห้าท่านนี้นะครับก็จะรวมถึงแพทย์พยาบาลแล้วก็บุรุษพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆด้วยนะครับในบรรยากาศของอาคารหน่วยแพทย์พยาบาลไทยนี้นะครับผมคร่าวๆคล้ายๆกับจะเป็นโรงพยาบาลจำลองขนาดเล็กเลยแหละครับคือจะมีทั้งฝ่ายประชาสัมพันธ์ห้องตรวจผู้เอ่อห้องตรวจคนไข้นะครับห้องจ่ายยาห้องพักผู้ป่วยครับผมแล้วก็ทางนี้นะครับในในส่วนของคุณยาที่มาใช้บริการเนี่ยจะไม่มีการเสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะฮะเอ่อถ้าที่สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่นะครับเบื้องต้นเนี่ยจะมีผู้เข้าใช้บริการเนี่ยเฉลี่ยประมาณวันละ
ครับ ครับ ครับ
ห้าร้อยถึงหกร้อย ท่านต่อวันเลยนะครับโดยส่วนมากเนี่ยฮุจญาพี่น้องฮุจญาชาวไทยก็จะมาใช้บริการช่วงและระยะเวลาหลังละหมาดทั้งห้าเวลาครับ แล้วก็ในส่วนของ สถิติของผู้เสียชีวิตนะครับที่เป็นพี่น้องชาวไทยของเราเนี่ยนะครับจนถึงขณะนี้ตัวเลขอย่างเป็นทางการนะครับก็จะมีอยู่ที่เจ็ดท่านครับผมซึ่งส่วนมากส่วนส่วนมากเนี่ยจะเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจนะครับ
ครับ
โดยที่ทั้งหมดนี่จะอายุเฉลี่ยประมาณหกสิบขึ้นไปครับ
ครับ
แล้วก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะในส่วนของอาการของผู้ป่วยที่มาขอเข้าใช้บริการเนี่ยโดยส่วนมากจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบทางหายใจครับเรื่องของอาการไอการไข้หวัดแล้วก็เรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ทีนี้ในส่วนของหน่วยพยาบาลไทยเนี่ยก็จะให้บริการในเรื่องของการรักษาเบื้องต้นครับในกรณีที่ต้องมีการส่งมีการที่การค่อนข้างเนี่ยก็จะมีการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลท้องถิ่นเช่นโรงพยาบาลคิงไฟซอนครับซึ่งในส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยทางพุทธยาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยทางทางรัฐบาลซาอุดิอาระเบียเป็นเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับผม
ครับ ครับผม เอ่อ ในภาพเนี่ยเราจะเห็นรถพยาบาลที่แปะธงชาติไทยอยู่ด้วย
ครับผม
อันนี้เนี่ยเป็นรถพยาบาลที่ทางการซาอุดิอาระเบียจัดไว้ให้ไหม
ใช่ครับผม เอ่อเขาเป็นของเอ่อเข้าใจว่าเป็นของทางทางการไทยจัดเองนะครับผมเพราะว่าเพราะว่ามันจะมีไม่ทุกประเทศจะมีนะครับซึ่งอันนี้ก็เห็นเห็นใช้วิ่งบริการพอสมควรเลยครับ
อ๋อครับผม ครับ ก็แล้วก็มีการนอกจากที่ฮุจญาตจะเดินเข้ามารักษาในส่วนของศูนย์บริการในส่วนนี้แล้วเนี่ย มีหน่วยแพทย์หรือหน่วยสาธารณสุขที่ไปหาไปเยี่ยมเยียนฮุจญาตตามที่พักไหมครับ
เอ่อเบื้องต้นยังไม่ยังไม่เห็นเลยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างอย่างที่อย่างภาพที่ส่งไปเนี่ยครับ ก็คือว่าผู้มาขอใช้บริการค่อนข้างแน่นพอสมควร อันนี้คือภาพที่ที่เราเก็บไว้นี่ประมาณ สองสามวันที่แล้วนะครับซึ่ง
ครับ
จนถึงวันนี้เนี่ยคือพี่น้องคนยาที่เดินทางเข้ามาที่มหานครมักกะเนี่ยก็มีปริมาณมากขึ้นหลายเท่าตัวเลย เพราะฉะนั้นเอ่อปริมาณคนที่มาใช้บริการก็ก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยครับผม น่าจะอาจจะไม่ไม่สะดวกกับที่เจ้าหน้าที่จะเดินทางออกไปด้านนอกอะครับ
ครับผม แล้วจำนวนผู้ป่วยขณะนี้ที่ต้องมีการแอดมิดเข้าพักรักษาเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนครับ
เอ่อห้องพักในการรักษาผู้ป่วยที่ที่ถือเป็นที่ที่เราเรียกว่าเป็นผู้ป่วยในนะครับ ก็ประมาณ
ครับ
ที่ดูจากสายตาประมาณหลักหลักสิบนะครับประมาณสักยี่สิบยี่สิบเตียงได้ แต่ว่าอันนี้ยังไม่เป็นทางการเพราะว่าคือผมก็ไม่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 อยากเข้ารบกวนเอ่อคนไข้ในการเข้าไปขอเก็บข้อมูลนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ค่อนข้างยุ่งด้วยแล้วก็เลยอยากจะเป็นการกะกะเอาอะนะครับ
ครับผม ครับผม
ในส่วนของผู้ป่วยที่มาขอใช้บริการอย่างที่แจ้งเมื่อกี้ก็เฉลี่ยประมาณหกร้อยท่านต่อวันนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวเลขค่อนข้างสูงกับเจ้าหน้าที่เหมือนกันครับ
ครับ ครับ ครับผม อ่าจำนวนผู้ป่วยที่มากเนี่ยเนื่องจากอากาศร้อนหรือเปล่าฮะ
หนึ่งอากาศร้อนครับ เรามีความสภาพอากาศที่มันแตกต่างจากที่บ้านเราอะนะครับแล้วก็เรื่องของฝุ่น
ครับ
แล้วก็
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องของการดูแลรักษาตัวเองด้วยอะฮะส่วนผู้ใหญ่เนี่ยก็จะมีเรื่องของเรื่องพยาความความดัน
ครับผม
แล้วก็เอ่ออาการหัวใจเนี่ยจะเป็นอันดับแรกๆที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันครับ
ครับผมครับผมได้ครับก็ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนครับคุณมูฮัมหมัดอาลีตอเลบครับครับผมก็เราคงมาพบกันกับรายงานแบบนี้ได้อีกในวันพฤหัสบดีนี้ครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
ครับ ครับยินดีครับผม ครับ อินชาอัลลอฮ์ครับครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับผมครับ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ